สวัสดีครับมาพบกับรีวิวได้แล้ว เย้ FD09 และก็ FD10 ออกวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ก่อนวันลอยกระทงสองวัน นี่ในคลิปนี้เราจะมาดู FD09 จักรพรรดิสายฟ้ากันนะครับ นี่ หนึ่งกล่องมีอะไรให้ยังไงมาบ้างนะครับ แล้วก็ดู skill ตัวใหม่ แล้วก็ตัวที่สำคัญให้มา มา กล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ ด้านหลังเขาก็จะนี่บอกว่าในกล่องมีการ์ด ห้าสิบแปด ใบนะครับ ก็เป็น การ์ด ที่ใช้งาน การ์ดการ์ดปกติ ห้าสิบห้า ใบ แล้วก็จุ่มหลังกล่อง จุ่มหลังกล่อง การ์ดจุ่มหลังกล่องฟอยล์สาม สามใบนะครับ สามใบเทียวเลยนะครับ โอ้โห คมๆจุกๆ มา เรามาจากนี้เรามาดู skill กันดีกว่านะครับ เอาเลย นี่ครับ นี่ตัวหน้ากล่อง ตัวใหม่ ตัวหน้ากล่องนะครับ มาตัวใหม่เลยความสามารถใหม่ด้วยนะครับดูโอ ตัวนี้เจ้าหญิงอัศวินสีชาติแห่งภาคีตะวันอัศนีติดชื่อตะวันภาคีตะวันอัศนีด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้เล่นได้หลากหลายมาก เพราะว่า ดูเผ่ากันก่อนนะ เขาเขาเป็นทั้ง Dungeon World แล้วก็ Magic World นะครับ แล้วก็มีเผ่ากองทัพจักรพรรดิสายฟ้า อัศวิน นิทาน เจ้าหญิง เพียบเลยไหมล่ะ มาดู skill กันดีกว่า Call หนึ่ง Call one per turn นะครับ โอ้โห เก่งขนาดนี้เลยดูโดนจำกัดนะ ไม่เป็นไร ดูความสามารถกันนะครับ ขอขอใจหนึ่ง gauge นะครับ ช่องซ้ายช่องขวาดูโอนะครับ อัศวินแห่งภาคีตนอัศนีเอเดน วงเล็บนะครับ ความสามารถต่อไปนี้จะทำงานเมื่อมีชื่อการ์ดที่ระบุไว้ในความสามารถดูโอ อยู่ในสนาม drop หรือ soul ของเรานะครับ บอกว่าเราสามารถมีดูโอของการ์ดนี้อยู่บนช่องเดียวกันได้อีกหนึ่งใบ การ์ดนี้และดูโอของการ์ดนี้บนสนามไม่ถูก rest โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง วงเล็บมีวงเล็บบอกเพิ่มเพียบเลย ก็คือบอกว่าเราสามารถมี monster ในช่องเดียวกันได้ถึงสองใบรวมถึงการ์ดใบนี้ด้วย แล้วก็ skill อันนั้นก็คือ ability name per turn นะครับ counter active ชื่อ skill เจ้าหญิงซีชาติใน turn เรา ค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเรานำการ์ดนั้นลง drop หรือเข้าสู่ soul item ของเรา สับกองการ์ด จากนั้นใน turn นี้การ์ดนี้บนสนามชื่อ world การ์ดนี้จะนับว่าเป็นชื่อเดียวกับการ์ดนั้นด้วย และจั่วการ์ดไม่เกินสองใบ โอ้โห ยาวเหยียดเลย แต่บอกเลยว่าความสามารถนี่แบบว่า เก่งมากแล้วก็ใช้ได้หลากหลาย อ่า ตัวนี้ก็จะให้เป็นฟอยล์หน้ากล่องหนึ่งใบนะครับ และก็ ในกล่องแบบไม่ฟอยล์อีกสี่ใบ อ่ารวมเป็นห้าใบเลยทีเดียว คือเป็น buddy นั่นเอง มาต่อไปนะครับ นี่ตัวดูโอไว้ใช้กับเจ้าหญิง อัศวินเอลฟ์แห่งภาคีตะวันอัศนีเอเดน นี่ดูหน้าพี่แกก่อน นี่ดาบ ดาบชี้มาเลย มา ก็เป็นทั้ง Dungeon World แล้วก็ Magic World เช่นกันครับ มีเผ่ากองทัพจักรพรรดิสายฟ้า อัศวิน นิทาน อ่า call cost ครับนำ monster หนึ่งใบจาก drop จาก drop เข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ skill Duo อ่า กับเจ้าหญิงอัศวินสีชาติแห่งภาคีตนอัศนีเฟรย์บอกเหมือนกันครับ ความสามารถนี้จะทำงานเมื่อมีชื่อการ์ดที่ระบุไว้ในไว้ในความสามารถดูโออยู่บนสนาม drop หรือ soul ของเรา บอกว่าในการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของการ์ดนี้ ขออภัยครับสะอึก ในการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของการ์ดนี้โจมตี monster คู่แข่ง ยกเลิกความสามารถของ monster ที่กำลังต่อสู้กับการ์ดนี้ และคู่แข่งไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ skill ต่อไปอัศนีชาติคำราม เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster บนสนามคู่แข่งสำเร็จ หากเราเรามีการ์ดที่มีชื่อ world ต่างกันสาม world หรือมากกว่าเรา heal สองหน่วย หากเรามีการ์ดที่ชื่อ world ต่างกันหก world หรือมากกว่าสร้างความเสียหายใส่คู่แข่งสอง life มี triple attack และก็มี soulguard ด้วย นี่ ตัวนี้ให้มาสองใบนะครับเอเดน บอกเลยว่าถ้าเกิดซื้อสองกล่องก็จะได้สี่ใบแต่ตามนั้นแทนอ้าวต่อไปนะครับอ่านี่เป็นการ์ดของเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับเรือรบชั้นเรือรบชั้นจักรพรรดิสายฟ้าซัสกิอ่าก็มีเผ่าจักรพรรดิสายฟ้าอ่าเขาสามารถการ์ดนี้สามอ่าเดี๋ยวอ่านเร็วไปหน่อยนะอ่านเร็วๆเลยนะครับ อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แต่เราบอกทีนะครับ เป็น Hero World การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและความสามารถของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อเราทำการ station นำ monster จาก drop เราไม่เกินสองใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ แล้วก็เมื่อจบ turn นำ monster ครูทูเปอร์หรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเราไม่เกินสามใบเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ แล้วก็อีก skill หนึ่ง once per turn นะครับ counter active ใน attack phase ทั้งสองฝ่าย call monster จากใน soul ของการ์ดใบนี้ไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost อ่ามี soulguard station จ่ายสาม gauge ซาสกิก็ให้มาสองใบนะครับ ต่อไปนี่ตัวเก่าเล่าใหม่นะครับ ติดเรบีแล้วนะครับ ผู้นำภาคีตะวันอัศนีบาบัตดาโกโรยาลีบีนี่ดู skill กันเลยนะครับ skill ใหม่ใส่ไล call cost นำกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop และจ่ายสอง gauge ใน turn เราการ์ดใบนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายและไม่ถูก rest โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ skill ต่อไปบนสนามหรือ remove zone กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าที่ไซส์ดั้งเดิมเป็นหนึ่งทั้งหมดบนสนามเราไซส์ลดลงหนึ่ง skill ต่อไปครับบนสนามหรือมือ Overdrive ใน Attack Phase เรา remove การ์ดนี้และทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ call กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost สับกองการ์ด จากนั้นจนจบเกมนี้การ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นและบวกหนึ่ง critical มี penetrate triple attack นะครับ โอ้ลืมบอกเรื่องพลังครับที่เลยตรงนี้มีพลังโจมตีหมื่นห้าสอง critical และพลังป้องกันที่เจ็ดพันนะครับ มีทั้งเผ่ากองทัพจักรพรรดิสายฟ้าและก็ดราก้อนไอ้ใช้ลายกว่าเดิม ตัวนี้ก็ให้มาสองใบ ต่อไปนะครับนี่มิเซเรียที่คุ้นเคยนะครับ นี่ราชันน้ำแข็ง over turn มิเซเรีย call cost ครับนำเวทมนต์จาก drop เราไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายสอง gauge over turn ในช่วง main phase ของเรา จ่ายสอง gauge ยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบบนสนามและนำการ์ดใบอื่น ทุกใบของผู้เล่นทุกคนจากบนมือ gauge drop และบนสนามกลับเข้าสู่กองการ์ด กลับเข้าสู่กองการ์ดเจ้าของอ่าและสับกองการ์ดจากนั้นผู้เล่นทุกคนจั่วการ์ดหกใบและชาร์จสอง gauge มี double attack soulguard และ lifelink สองอ่า พลังโจมตีแปดพัน สอง critical และพลังงานหกพันนะครับมิเซเรียที่ หลายๆคนชื่นชอบ นี่กลับมาในอยู่กล่องนี้แล้วนะ ให้มาสองใบนะครับมิเซเรีย ต่อไปนะครับนี่ สู่ไปทางความชื่นชมจิบิแพนด้านะครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ หากทำนำ monster size สองหรือสูงกว่าที่มีบัตในชื่อการ์ดหรือ item กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือสับกองการ์ด skill อีก skill หนึ่งบนสนาม เมื่อกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าใบอื่นของเราจะออกจากสนามเราสามารถนำการ์ดนี้ลง drop หากทำ หากทำการ์ดใบนั้นหนึ่งใบจะยังคงอยู่ในสนาม มี skill move นะครับ นี่จิบิแพนด้า ให้มาสองใบ ต่อไปนี่ตัวเก่งเลยนะครับ จอมแผนการซาเฟียนะครับ Ability Name per turn Secret Operation เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม เราชาร์จหนึ่ง gauge และ heal หนึ่งหน่วย จากนั้นหากบนสนามเรามีชื่อ World ไม่ซ้ำกันสอง World หรือมากกว่า เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวเก่ง เล่นกับ deck อื่นก็ได้นี่ ต่อไปนี่โกบุตนะครับ ปีศาจยิงไม่เลือกหน้าโกบุตนะครับ skill Ability Name per turn Split the Reward เมื่อ monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าใบอื่นเราเข้าสู่สนามเราเราชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อการ์ดนี้โจมตีใน turn นี้การ์ดบนสนามเราหนึ่งใบได้รับ critical บวกหนึ่ง อ่าเอาหรือบอกเรื่องพลังอย่างเงี้ยสามพัน ต่อไปนะครับ รักษาการจอมมารวิเนอานะครับ Ability Name per turn Yes I'm here Yes I'm here เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือเรานะครับ ชาร์จหนึ่ง gauge จากนั้นหากบนสนามเรามี เจ็ดสิบสอง เสาหลักหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าอยู่ เราสามารถนำการ์ดนี้จาก drop เรากลับขึ้นมือได้ ต่อไปนะครับ Ninja Connect Tomonoshin Ability Name per turn บี เอฟ เอฟ Sensor เมื่อ monster ใบอื่นเราเข้าสู่สนามเรา ดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราสามใบนำกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าไม่เกินหนึ่งใบ จากที่ดูนั้นขึ้นมือเราและนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดนี่ โทโมโนชินที่คุ้นเคยก็ให้มาสองใบ ส่วนใหญ่จะให้สองใบสองใบสองใบนะครับ นี่ต่อไปครับ มังกรทมิฬนามูครับเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้หากบนสนามเรามีชื่อ world ไม่ซ้ำกันสอง world หรือมากกว่าเลือก monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจากช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบและเราสามารถทำลายการ์ด นี้หากทำชาร์จหนึ่ง gauge และนำการ์ดที่เลือกขึ้นมือเรา ก็ให้มาสองใบเช่นกัน ต่อไปนี่ค้างคาวสีน้ำเงินภาคี มีติดภาคีต่อสังสนีด้วยค้างคาวน้ำเงินนะครับ Ability Name per turn ไม่ใช่เหลืองสีน้ำเงินต่างหากล่ะเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจากความสามารถของการ์ดชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งหน่วยและเราจั่วการ์ดสองใบ แล้วก็ once per turn ครับเมื่อการ์ดนี้โจมตีหากเรามีการ์ดที่มีคำว่าบัตในชื่อการ์ดอยู่บนสนามใน turn นี้การ์ดนี้ได้รับ critical บวกสองและ double attack ก็ให้มาสองใบ และเข้ามากับเพื่อน นี่ค้างคาวสีเหลือง นี่กลับมาด้วยนะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบ ชาร์จหนึ่ง gauge จากนั้นหากบนสนามเรามี dungeon enemy หรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าใบอื่นอยู่ จั่วหนึ่งใบให้มา สองใบเช่นกัน เดี๋ยวนะที่อาจจะไม่พอเนี่ย การ์ดให้มาเยอะเหมือนกันนะต่อไปนะครับ พิธีแต่งตั้งแห่งภาคีตนอัศนี ดู skill กันดีกว่านะครับ การ์ดใหม่เก่งเลยนะครับ ไล่การ์ดนี้ได้หาก drop เรามีการ์ดที่ชื่อ world ต่างกันหก world หรือมากกว่า และ flag ของเราเป็นจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรนะครับ ครั้งเดียวต่อเกมนะครับ one per game นะครับเคาน์เตอร์นำการ์ดทุกใบบนมือเราและ drop เราทั้งหมดกลับเข้ากองการ์ดสับกองการ์ดจากนั้นเราจั่วการ์ดสี่ใบและชาร์จสอง gauge จากนั้นใน turn นี้เราจะไม่ได้รับความเสียหาย และในเกมนี้ จะไม่รับผลการแพ้เกมจากความสามารถกุญแจดอกที่หนึ่งในการเชื่อมโลกดาโกอุโน แล้วก็รีมูฟการ์ดใบนี้ ตัวนี้ให้มาใบเดียวนะครับ นี่ตัวเก่ง เป็นไงล่ะทำให้จักรพรรดิสายฟ้า อึด ถึกอ่า การ์ดต่อไปนะครับนี่ประกายดาบของเจ้าหญิงสีชาตินี่เก่งเหมือนกันนะครับคัด cost จ่ายหนึ่ง life การ์ด name per turn เลือกใช้ได้หนึ่งอย่าง เราชาร์จสอง gauge จากนั้น ดู gauge ทุกใบของเราแสดง monster และ item จากในนั้นอย่างละไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือ หาก flag เราเป็นจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกร สามารถเปลี่ยนเป็นดู gauge ทุกใบ นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นขึ้นมือทางเราแทนได้นะครับ แล้วก็ skill counter ที่สามารถเลือกได้หนึ่งอย่างครับ ใช้ได้ระหว่าง Attack Phase เราเท่านั้น call monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า จาก drop เราไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ถ้า call monster ที่มีความสามารถดูโอจะ call ได้ โดยไม่สนผลจากการ์ด Royalty นี่เอง ใบเก่งนะครับ ให้มาใบเดียวนะโหของ ของเก่งเอาให้ใบเดียว อ่ะต่อไปนะครับ นี่ทอฟาร์มชั้นดี ดาบราชันผู้พิชิต release นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge และจ่ายสอง life อ่าการ์ด name per turn ครับจั่วการ์ดเท่ากับจำนวนชื่อ world ที่ไม่ซ้ำกันบนสนามเรา release ให้มาสองใบ ต่อไปนี่รี เป็นรีบีใหม่แล้ว Dragon Shield โล่แห่งมังกรสายฟ้า รีเอสหรือรีก็จะย่อมาจากคำว่ารี spell อ่ะ เพราะว่าเป็นเวทมนต์ใช่ไหมใช่ อ่ะ ต่อไปไอ้เอ้ย ดู skill กันนะครับ บอกว่าร่ายการ์ดนี้ได้ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งและเรามี monster อยู่บน อยู่ในช่องกลางและเราเอาใหม่ขอโทษนะครับ รายการนี้ได้ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่ง เราไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง และเรามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนาม หากเรามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามสองใบหรือมากกว่าการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ skill counter ยกเลิกการโจมตีจากนั้นทำความสามารถทั้งหมด ต่อไปนี้ตามจำนวนการ์ดที่ชื่อ world ต่างต่างกันใน drop เราดังนี้นะครับสอง world ต่างกันหรือมากกว่าเรา heal หนึ่งหน่วยและชาร์จหนึ่ง gauge สาม world ต่างกันหรือมากกว่าเราจั่วการ์ดหนึ่งใบหก world ต่างกันหรือมากกว่า ใน turn นี้ความเสียหายที่จะได้รับจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งลดลดลงสามหน่วย นี่ บอกเลยว่าเก่งขึ้นแบบเพิ่มเบิ่ม ให้มาสองใบนะครับ โอ้โห ไป เตะ เผลอเตะ เดี๋ยวขยับนี้นิดนึง เดี๋ยวเพิ่มพื้นที่ข้างล่าง โอเค ต่อไปนะครับ นี่ Thunder X Assault R S นะครับ นี่ ใช้ได้ในระหว่าง turn ของเรานะครับ มา once per game ด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ stand กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบบนสนามเรา และหากในเกมนี้เราใช้ Overturn Overthrow หรือ Overdrive ไปแล้ว เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ และใน turn นี้ monster ที่ stand ทั้งหมดด้วยความสามารถนี้จะสามารถโจมตีได้ใน Final Phase ของเรา โอ้โห มาเบิ่ม ให้มาสองใบนะครับ อ่ะ ต่อไปนี่ความสามารถของเรานักรบนี่ การ์ด name per turn นะครับ เราเราชาร์จ gauge เท่ากับจำนวนชื่อ world ไม่ซ้ำกันบนสนามเรา และเรา heal เท่ากับจำนวนการ์ดที่เข้าสู่ช่อง gauge ให้มาสองใบนะครับ คำสาบานของเรานักรบ เดี๋ยวนะต้องขยับที่นิดนึง อ่า ต่อไปครับ สุดยอดการทะบัตเอ็กกาโอนะครับ การ์ด name per turn นับนำ monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าจากกองการ์ดเราไม่เกินสามใบลง drop และสับกองการ์ดจากนั้นหาก drop เรามีการ์ดที่ชื่อ world ต่างกันห้า world หรือมากกว่า ชาร์จสอง gauge heal สองหน่วย จากนั้นหาก drop เรามีการ์ดที่ชื่อ world ต่างกันเจ็ด world หรือมากกว่าเราจั่วการ์ดสองใบ ให้มาสองอืม ให้มาสอง สอง สองซื้อสองกล่อง หรือถ้าเกิดอยากได้ดีต้องซื้อซื้อสี่เข้าไปต่อไปครับ Storm Spirit นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ การ์ด name per turn ดูใบบนสุด จากกองการ์ดเราห้าใบนำ monster จองกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าหรือ item กองทัพจักรพรรดิสายฟ้ารวมกันไม่เกินสองใบขึ้นมือนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ช่อง gauge นี่เขากลับมาแล้วครับ การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดง การ์ด name per turn ครับ เราชาร์จหนึ่ง gauge heal หนึ่งหน่วยจากนั้นหาก drop เรามีการ์ดที่ชื่อ world ต่างกันสาม world หรือมากกว่านำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจาก drop เราขึ้นมือ และหาก drop เรามีการ์ดที่ชื่อ world ต่างกันหก world หรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบอ่า มามีอีกครับ นี่เครื่องบรรณาการแห่งจักรพรรดิสายฟ้ารายการนี้ได้เมื่อ flag เราเป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากนั้นแล้วครับ เราชาร์จสาม gauge หรือเรา heal สามหน่วย อันนี้ก็ให้มาสองใบนะครับ นี่ตัวเก่งมาอีกแล้วเราไว้นะครับ cast cost ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบหรือมากกว่าเคาน์เตอร์ใน turn นี้การ์ดทุกใบในสนามเราเอ้ยการ์ดทุกใบในสนามคู่แข่งได้ power ลบสามพัน defense ลบสามพันและ critical ลบหนึ่งเท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไปด้วย cast cost ของการ์ดใบนี้ นี่ ให้มาสองใบ ต่อไปก็เป็น ปราสาททราย Black Sand Castle เป็นเวทเซตนะครับกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าทุกใบในสนามเราไม่สามารถนำกลับขึ้นมือได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง Counter Active ใน turn คู่แข่งบนหากบนสนามเรามีชื่อ world ไม่ซ้ำกันสอง world หรือมากกว่า เราสามารถนำการ์ดใบนี้ บนสนามเราลง drop เพื่อให้ครั้งต่อไปใน turn นี้ที่เราจะได้รับความเสียหายความเสียหายนั้นลดลงสามหน่วยครับ นี่ ให้มาสองใบอีกเช่นกัน อืมครับเยอะอ่าต่อไปครับมาตะวันอัศนีซันเบลสนะครับ นี่ Equip Cost ครับนำกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าสองใบจาก drop zone เราเข้าสู่การ์ดนี้ เข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่ายหนึ่ง gauge การ์ดที่มีตะวันอัศนีในชื่อการ์ดบนสนามเราทุกใบไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือ และไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ หากบนสนามเรามี monster ที่มีบัตในชื่อการ์ดการ์ดนี้ได้รับ power บวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ once per turn counter นะครับ active ใน Attack Phase ทั้งสองฝ่าย call monster กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าที่ไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop เรา ไม่เกินหนึ่งใบโดยจ่าย call cost ครับมี skill double attack มี soulguard ครับนี่เป็น item นี่ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับขึ้นมาอีกทีมาดูนี่เลยนะครับ ทีเด็ดให้มากล่องละใบครับ หอกสายฟ้าสถานสวรรค์ X Tempest Ultimate Buster หรือที่รู้จักกันว่าหอก ยี่สิบ ครินะครับ นี่ทำยังไงเอ่ย บอกว่าไล่การ์ดนี้ได้เมื่อใน turn นี้เราสั่งโจมตี สี่ ครั้งหรือมากกว่า และบนสนามเรามีการ์ดที่มีบัตในชื่อการ์ด และเราสวมใส่ item อยู่นะครับ cast cost จ่าย สิบสอง gauge gauge ที่จ่ายเป็นค่า cost ของการ์ดนี้จะลดลง หนึ่ง ต่อจำนวนครั้งที่เราโจมตีใน turn นี้ สร้างความเสียหายใส่ life คู่แข่ง ยี่สิบ life ความเสียหายนี้ไม่สามารถถูกลดลงได้ โอ้ขออนุญาตวางท่านี้ไปเลย ให้มาหนึ่งใบ ขอแวกวาง item นิดนึงโอเค แล้วก็สุดท้ายก็เป็นจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกรแฟกนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวพอนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูจุ่มหลังกล่อง ชุดนี้มีใน fd09 จะมีทั้งหมด เก้า แบบนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปหยิบมาแป๊บนึง อ่า กลับมาแล้วครับ มีการขยับนิดนึง อ่ะ แล้วก็ในกล่องนะครับ เขาก็จะให้นี่มาด้วยนะครับ นี่ สนามกระดาษที่หลายๆคนชื่นชอบ เป็น เนื่องจากเป็นชุดพร้อมเล่น ไม่มีได้ไงนะ อ่า ด้านหลังก็จะมีคู่มือ เช่นเคยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะมี นี่สนามกระดาษ มีพลังชีวิตแบบ life นี่มี life ให้ให้วาง นับ life ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็แบบมาตรฐานรุ่นใหม่นะครับ ทีนี้มาดูจุ่มหลังกล่องกันนะครับ จุ่มหลังกล่องจะมีทั้งหมด เก้า แบบนะครับ ก็นี่เลย เริ่มด้วยนี่ครับ บัตผู้นำภาคีตะวันอัศนีบัตดาโกเรลรีบีนะครับ ตัวนี้เป็นรีบีแปลแบบฟอย นี่ครับ นี่ฟอยนูน นี่สวยงามเช่นเคยนะครับแหมไทยบัดดี้ไฟทำดี เราก็ชมเช่นเคย อ้าว โอ้โห อันนี้สวยมาก โล่สุดเก่งครับ นี่ โล่เขาเก่งมากนะครับ ต้องมีฟอยล์แล้ว อ่า อ่า เดี๋ยวหน้าต่อไปลืมเรียงลำดับไว้ นี่ เราดูขอบนี้ก่อน อ่ะ ตัวหน้ากล่องนะครับเจ้าหญิงเฟรย์ครับแบบฟอยล์ นี่ เดี๋ยวให้ดูความต่างนะครับ กับฟอยล์หน้ากล่อง ฟอยล์หน้ากล่องเขาก็จะเหมือน เหมือนกับฟอยล์ที่เป็น นี่ครับ นี่ ถ้าชอบ โอ้โห ถ้าชอบแบบนี้ครับ สวยงามนะครับ เคยใครไปจุ่มไม่ได้ก็มีเรามีแยกไว้ นี่ อ่า สวยงามนะครับ ไม่ดูแล้ว แล้วก็คู่หู คู่ของเจ้าหญิงเฟนี่ hidden มีฟอยล์เช่นกันนะครับ ผ่านมาแล้วสี่ สี่แบบ อ่า ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ พิธีแต่งตั้งเวทที่ให้มาใบเดียวครับ ใครอยากได้ฟอยล์ก็ซื้อนี่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูนี่หน่อย น้องเฟย์เป็นไงล่ะ ความสวยงามให้ดูนะครับ ความต่าง นี่ ตัว art ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ นี่ แบบธรรมดากับแบบฟอยล์นะครับ นี่ฟอยล์ ฟอยล์นี่สวยงามอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงครับ อ่า ต่อไป จะเป็นตัวนี้ นี่ เฟย์นี่แบบ secret อีก มี secret อีก ให้ดูระหว่างฟอยล์แบบ full art กับฟอยล์ secret ต่างกันโหยขอบทอง แล้วก็มีนี่ครับ Thunder Empire ดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะนี่ครับเขามีสัญลักษณ์นี่ดาวสายฟ้าอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วคู่หูของเฟย์ไม่น้อยหน้าครับมีขอบทองเช่นกัน นี่ ดุดันกว่าเดิมครับ ถ้าชอบก็ เรามีจำหน่ายแล้ว อ่ะ แล้วพิเศษ นี่ครับ ตัวนี้ไม่มีในกล่องนะครับ นี่มาดูความสามารถกันเลย bonus quest รี เอส นะครับ ใช้ cost ทิ้ง monster บนมือเราหนึ่งใบ ชาร์จสอง gauge heal สองหน่วย และจั่วการ์ดสองใบจากนั้น อ๋อขอโทษการในเบอร์ turn ด้วยนะ จากนั้นหากการ์ดที่ทิ้งไว้ด้วย cast cost ของการ์ดนี้เป็นไซส์สองหรือสูงกว่า จั่วการ์ดหนึ่งใบ และหากการ์ดที่ทิ้งไว้ด้วย cast cost ของการ์ดนี้เป็นไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า ชาร์จหนึ่ง gauge และ heal หนึ่งหน่วย นี่ ใบนี้จะติดเผ่ากองทัพจักรพรรดิสายฟ้า เป็น draw ชาร์จฟื้นฟู นี่ เป็นการ์ดจาก Dungeon World นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่เลยแฟก กาโอนะครับ ตัวนี้บอกว่าออกยากมากอ่า ก็ จุ่มหลังกล่องทั้งเก้าแบบแล้วก็ผ่านไปแล้ว ที่สำคัญ อ่า แถมมันมีการ์ดที่เป็นฟอยล์แถมตั้นมาด้วยนะครับ บอกเลยว่ามีของจำเป็นนะครับ ใบแรกเลย นี่ดาโกอูโนนะครับ อ่าความสามารถกันนิดนึง เนื่องจากไม่มีในกล่อง มา รายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งและในช่อง drop เรามีการ์ดที่ชื่อ World แตกต่างกันห้า World หรือมากกว่าเท่านั้น cast cost ห่างบนสนามเรามีการ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่านำการ์ดเหล่านั้นทุกใบลงช่อง drop นะครับ skill counter ครับ ทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบ จั่วการ์ดหกใบ จากนั้นพลังชีวิตของเราจะรับความเสียหายจน พลังชีวิตของเราจะไม่ได้รับความเสียหายจนจบ turn เมื่อจบ turn ถัดไปของเราเราแพ้เกมนี้ เราไล่ กุญแจดอกที่หนึ่งการเชื่อมโลกดาโกโนได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งเกม อ่า ตัวนี้ก็ ถ้าใช้ พอผ่านไปเราจะแพ้ใช่ไหม แต่ว่าเราอ้อเดี๋ยวได้ผิดผิด เรามีนี่เข้ามาช่วย ทำให้เรารอดตายได้นะครับอ่าบอกเลยว่าสุดยอด มาแล้วก็ แถมตันใบอื่นก็จะมีนี่นะครับ การตื่นจากสายฟ้าแดง นี่แบบฟอยล์แบบใหม่สวยงาม จึงแถมตั้งมีสีใบอ่าโกบุตนะครับนี่แล้วก็แฟกนี่แฟกโอ้ลืมให้ดูว่าแฟก แฟกของเราทั้งหมด ด้านหลังด้านหลังจะเป็นสีนี้หมดเลยนะครับนี่ flag ไม่ฟอยที่อยู่ในกล่องปกติ flag ที่เป็นตัวแถมตั้นนี่ แล้วก็ flag รูปกาโอก็จะเป็นแบบนี้ อ่า จบแล้วนะครับกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับใครที่สนใจก็สามารถ กดซื้อผ่านได้ทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็หรือแวะมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับ จักรพรรดิสายฟ้ากลับมาแล้วนะครับ FD09 นะครับกล่องละสองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีเพื่อนมาด้วย fd10 Chaos นะครับสนใจก็ ช้อปปิ้งกันได้ครับส่วนวันนี้เราไปแล้วนะครับไปพบเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกับ Chaos นะครับคลิปนี้จักรพรรดิสายฟ้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ